เล่นตัวใหญ่
ฮึบ เอ้ยอย่าตี เฮ้ยมันไม่ถึงไอ้เหี้ย ฮึบ
มึงอีกแล้วนะไอ้สัส
เออเกลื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 อ ไม่มีใครเห็นไง
วาง
คอน
มันเป็นแท็ก
กลางนะ
เทนต์อีกล้า
แท็กติกนะครับผมแท็กติกเกมฮอนนะผมอย่าแจ้ง
ขึ้นเตือน เอ เอฟ เค
เอออย่าเพิ่งเตะกูเลย มากิโลกิโล มาล่างหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาดิสร้างสถานการณ์ดิระเบิดระเบิด เอาดิ ระเบิดหายวะเฮ้ยระเบิดหายเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระเบิดกูหาย ไงอ่ะ
จบล้าแผนใหญ่ก็ไม่ยู ก็มึงใช้มักกี้
เออไม่ได้เลยชิบหายแล้วไอ้ยังไม่ตายเนี่ยเลยอย่า อย่าอย่าระเบิดเฮ้ยพี่เล่ เฮ้ย
ออกจากเกาะเวท
สวยสวยสวย เลยพี่เล่ ไอ้ก็โดนกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
โดนกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเอามายังไง
ในที่สุดแผนมันก็สำเร็จว่ะ
งงดิ งงดิชิบหาย
สุดจัด
แม่งเราไปเหี้ยกระสิบนาทีไอ้สัส
กลัวมายังไง
กูรั่วเลยห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่เล่มันเกิดมาดีเว้ยสวยสวยสวยบังเลยตอนนี้
กูโดนเกรียนกูโดนเกรียน มึนจัด
ไปต่อไปต่อ มี